คนอยู่ตามชายแดนไม่มีอันจะกิน นี่คงเป็นภาพสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนชายแดนได้ชัดเจนที่สุดนะคะท่ามกลางความขัดแย้งและการปะทะที่เกิดขึ้น การเยียวยาดูเหมือนจะยังไม่ทั่วถึง ดังนั้นวันนี้เราคุยกับคนที่เดินทางมาจากพื้นที่นะคะ อยู่ในรายการกับแฟงค่ะ คุณเชาวนะ มะลิมาตย์นะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเจ็ด จากตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์พ่อผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อผู้ใหญ่ลงพื้นที่ไปสำรวจเองเลยค่ะ การเยียวยาตอนนี้ไปถึงพื้นที่แค่ไหนแล้ว
การเยียวยาในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะการเยียวยาในภาค ภาคเกษตรเนี่ย ได้จบลงแล้ว
จบลงแล้วหมายถึงสำรวจแล้ว
มีการ ขับสำรวจแล้วมีการอนุมัติการจ่ายเงินแล้ว
แต่เห็นบอกว่า สี่สิบ กว่าบาทก็มี แปดสิบ กว่าบาทก็มี
สามสิบบาทก็มีครับ
สามสิบ บาทก็มี
ครับ
ทำไมมันน้อยขนาดนั้น
เพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยการเยียวยาโดยเฉพาะภาคเกษตร ทางภาครัฐ อิงจากระเบียบกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ครับ ในเรื่องภัยพิบัติที่เกิดจาก ภัยธรรมชาติ
ค่ะ
ยังไม่ได้ ก็ยังคงใช้ระเบียบเดิมอยู่ เช่นถ้าความเสียหาย ความเสียหายสิ้นเชิงต่อไร่ก็จะได้ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
แต่บางคนเนี่ยคือไปตกใกล้บ้านแล้วเป็นสวนเล็กๆมันอาจจะไม่ถึงไร่
ตกในแปลงนาตกในแปลงแปลงนาก็ คือเขาจะดูที่ความกว้างกว้างยาวของหลุม ที่ที่เขาก็จะคิดว่าเป็นตารางตารางเมตร
แต่แต่ความเสียหายมันวัดตามความกว้างของหลุมระเบิดไม่ได้
มันก็หลุมระเบิดมันก็จะมีชัดเจนอยู่แล้วครับ
ค่ะพ่อ
ครับ
อืม
ก็ เขาก็คิดออกมาเป็นอัตราที่เป็นตารางเมตร
อืม
การเยียวยาของระเบียบกระทรวงการคลังอยู่ที่ แปดสิบห้า สตางค์ต่อตารางเมตร
โห มันยังไงเพราะเพราะการเยียวยาหลักเกณฑ์มันเก่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ถูกต้องครับ
พ่อมองว่าต้องแก้
ต้องแก้เราอยากสะท้อนปัญหานี้ไปยัง หน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงการคลัง สำนักนายก
อืม
ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ อยากให้กำหนดมาตรการช่วยเหลือการเยียวยาในภาค ความเสียหายทางภาคเกษตร
อืม
ที่เกิดจากภัยคุกคาม
ค่ะ
ครับ ให้ให้ให้ ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาวะสภาพเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบันครับผม
อืมทีนี้ตอนนี้ได้รัฐบาลใหม่คุณอนุทินก่อนหน้านี้นั่งมหาไทยซึ่งงบเยียวยาส่วนใหญ่มันอยู่ใต้มหาไทยเป็นความหวังไหมพ่อ
ครับ เป็นความหวังครับ
ต้องแก้อะไรถ้าจะให้เป็นความหวังได้จริงๆ
คือต้องแก้ระเบียบ ครับ
อืม
ปรับปรุงระเบียบให้ ให้ให้ดีขึ้นให้ให้สอดคล้องให้เหมาะสมขึ้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ กระบวนการที่จะเยียวยาต้องมีความรวดเร็ว
อืมค่ะค่ะ
ครับ ให้ ให้เท่าทันกับสถานการณ์เพราะว่าความทุกข์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันรอการเยียวยาไม่ได้หรอกมันรอมันทอดเวลานานไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้องกินต้องใช้ มันกระทบถึงภาพรวมของเศรษฐกิจ ในในเรื่องของเศรษฐกิจในในในครัวเรือนในชุมชน
ค่ะ
ครับในระดับ
มันรอไม่ได้ ปากท้องคนต้องเดินต่อ
ครับผมถูกต้องครับ
ทิ้งท้าย สามสิบ วิสุดท้ายพ่อค่ะ ฝากอะไรเป็นภาษาท้องถิ่นสั้นๆสักนิดนึงค่ะ
ก็ ต้องการพัฒนาออยเนี่ยสันติภาพระหว่าง ไทยหนองกัมพูเชียเจียเลิงรังรังไปแดรังเดิม เพราะถ้าบองโปอนเยืองนองบานโนเจียเมียนโซ พึงโปรัวอาศัยพึงพาคเนียอย่างไปเดิม ก็ประสงค์ปรารถนาอยากให้ ความสัมพันธ์สันติภาพระหว่างพี่น้อง ไทยกัมพูชาให้กลับมาดังเดิมมีการพึ่งพิงกันดังเดิมและสุดท้ายในเรื่องของ สื่อมวลชนนะครับที่นำเสนอ
ค่ะ
ที่ตอกย้ำความบาดหมางความเกลียดชัง
อืม
ระหว่างสองประเทศโดยเฉพาะผู้รับสื่อที่เป็นเด็กอยากให้สื่อสารมวลชนได้ตระหนักในเรื่องการสื่อสารเรื่องนี้กับเด็กให้มากๆครับเพราะว่าเด็กคืออนาคตของชาติ
ค่ะ อืม
ถ้าเขาถูกปลูกฝังในด้านนี้แล้วผมว่า ในอนาคต
สันติภาพเกิดขึ้นได้
สันติภาพสันติภาพเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ เป็นตัวแทนเสียงจากท้องถิ่นนะคะ เชื่อว่าเสียงเหล่านี้จะเป็นเสียงสำคัญที่ใช้ความเป็นมนุษย์ท่ามกลางความขัดแย้ง วันนี้ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่นะคะ
ยินดีครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามพรุ่งนี้กลับมาพบกับเสียงเปลี่ยนเมืองได้ใหม่ สวัสดีค่ะ